สวัสดีเอฟทุกท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับ พบกับผมตามเคย นายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านนะครับผมนะอ่ะวันนี้อัปเดตรถกระบะโตโยต้าที่มีเต็นท์ส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะโตโยต้านะครับ มีรถเก๋งโตโยต้าหนึ่งคันนะครับผมนะ อัปเดตรถกระบะโตโยต้าราคาเริ่มต้น แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับย้ำทุกคันนะครับว่ารถที่เอามารีวิวให้ทุกคันดูเนี่ย มีรถมี power ทุกคันนะครับแอร์เย็นมีพวงมาลัย power ทุกคันนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวพาชีมาดูกันบ้างครับผมรถราคาเริ่มต้น แปดหมื่นห้าพัน บาทกันบ้างครับผมนี่ มีหลายคันเทเลอร์นะครับวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะโตโยต้าแล้วก็มีรถเก๋งโตโยต้าเข้ามาหนึ่งคันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมคันนี้กันก่อนเลยครับ เข้าใหม่เลยนะครับผมคันนี้ แตะกอนนะครับขาย แปดหมื่นเก้าพัน นี่ให้ดูว่าขาย แปดหมื่นเก้าพัน จริงนะแตะกอนแต่ว่า นี่เห็นไหม ราคาหน้าร้านผมขาย แปดหมื่นเก้าพัน นะครับนี่เห็นไหมแต่ว่าคลิปนี้นะครับปรับลดราคาเลยนะครับราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมนะ แอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power แท้โรงงานเลยนะครับคันนี้เป็นโตโยต้าไมเทคตาเต็มปี สี่สิบ นะครับผมสีสันโดยรวมสวยนะครับ สีสันเงาเงาสวยๆเลยนะครับ สีสันเงาสวยๆเลยนะครับนี่ เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ สีสันโดยรวมสีสันเงาๆสวยๆเลยนะครับให้ดูรอบคันนะครับผมมี power นะครับ มี power ทุกคันนะครับรถที่มารีวิววันนี้นะครับผมนี่ ให้ดูกันบ้างครับผมนี่ต้อนรับปีใหม่นะครับราคาเล้าๆนะครับ แปดหมื่นห้าพัน พอ นี่นะครับภายในเบาะได้แดงนะครับเบาะแดงๆเลย นี่ครับนี่ เบาะแดงๆเลยนะครับอ่ะ พอเราดูกันบ้างครับผม อ่าเครื่องฟิตติดง่ายนะครับผมนี่ พวงมาลัย power แท้โรงงานนะครับ นี่น้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่ นี่ นี่แอร์เย็นนะครับนี่แอร์ลมแรง นะครับผมนี่ นี่ อ่าโอเคนะครับคันนี้สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ คันนี้นะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเอทะเบียนมีครบพร้อมโอนนะครับ ภาษี กุมภานะครับ ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันหกสิบเก้านะครับถ้ามันขาดก่อนผมก็ต่อให้ใหม่ไปเลยนะครับแต่อันนี้ภาษีเต็ม ปีหกเก้านะครับผมนะอ่ะ เราดูคันต่อไปกันบ้างครับผมไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี นะครับไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี วันนี้มีสามคัน แต่พามาชมสองคันนี้ก่อนนะครับบอลกับน้ำเงินนะครับ สีบอลนี้ราคา แปดหมื่นเก้าพัน นะครับสีน้ำเงินคันนี้ก็ แปดหมื่นเก้าพัน เหมือนกัน นะครับก็มาเลือกดูนะครับชอบคันไหนก็มาเลือกดูกันได้นะครับสองคันนี้ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวพาดูคันสีบอลกันก่อนนะครับ นี่ครับสีบอลนะครับ สภาพก็โอเคอยู่นะครับผมเข้าไร่เข้าสวนได้การนะครับผมไทเกอร์ นี่ นี่ โอเคอยู่นะครับสภาพอะไรพวกนี้ก็ ใช้ได้นะครับ นี่ นี่สภาพอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับผมนี่ ให้ดูกันบ้างครับผมนี่ การันตีนะครับว่ารถติดเครื่องได้ทุกคันนะครับนี่ แปดหมื่นเก้านะครับผมคันนี้นี่ แปดหมื่นเก้าเดี๋ยวพาเราดูกันบ้างครับผม อ่าโอเคนะครับเครื่องติดง่ายนะครับการันตีนะครับว่าขับได้พร้อมใช้งานครับคันนี้แปดหมื่นเก้าพอนะครับ แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ นี่แปดหมื่นเก้าอ่ะเดี๋ยวพาดูคันสีน้ำเงินกันบ้างครับผม สีน้ำเงินเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมสีสันโดยรวม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีสันโดยรวมความเงางาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เนี่ย พวงมาลัย power นะครับราคาก่อนเก็บงานนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะครับ ภาษีเต็มปีหกเก้านะครับสิบหกธันวาคมสองพันหกสิบเก้านะครับภาษีใช้ยาวเลย นะครับสีอาจจะมีรอยแตกหน่อยนะครับผมเพราะว่าขายตามสภาพนะ ย้ำว่าขายตามสภาพนะครับนี่ เดี๋ยวดูกันบ้างครับผมนี่ แต่ภายในสวยมากเลยนะครับคันนี้ ภายในสวยๆคอนโซลสวยเก็บสวยนะครับ นี่ นี่ครับ เสียจะมีตำหนิหน่อยนะครับผม เสียจะมีตำหนิหน่อย นี่ครับ นี่ แปดหมื่นเก้านะครับพี่พี่นี่ นี่แปดหมื่นเก้านะครับนี่ นี่ นี่นะครับภายในคอนโซลสวยนะครับเบาะเบอร์สวยติ๊กเกอร์รีวิวเดิมอยู่ครบนะครับ นี่เดี๋ยวมาทราบไปดูกันบ้างครับ โอเคนะครับเครื่องยนต์ติดง่ายนะครับผมเครื่องยนต์ติดได้แอร์มีตะลุมนะครับผม เครื่องเกียร์สบายนะครับ เครื่องเกียร์นิ่งๆเลยนะครับ นี่ครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันก่อนครับผม เดี๋ยวครับ นี่ครับ นี่ครับสภาพห้องเครื่องประมาณนี้ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ คานหน้าเดิมนะครับนี่ คานหน้าเดิมนะครับนี่เครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ เครื่องก็มีควันไม่มีไอนะครับ เครื่องก็มีควันไม่มีไอนะครับ ห้องเครื่องสวยเพจเดิมนะครับ เพจเดิมนะครับ มาเอาเลยนะครับราคา แปดหมื่นเก้าพัน นะครับติ๊กเกอร์เดิมฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดได้หนึ่งบาทเลย นี่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้อ่าโอเคนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับแอร์ต้องมาเช็คเองนะครับระบบแอร์ต้องมาเช็คเองนะครับคันนี้ นี่ ผมแอร์ต้องมาเช็คเองนะครับ เนี่ยโอเคเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูคันต่อไปกันบ้างครับผม รอบนี้เป็นรถเก๋งนะครับเป็นโตโยต้าอัลติสนะครับผมอัลติสปี ปีสองพันปีสองพันห้านะครับผมหรือปีสี่แปดนะครับคันนี้ อัลติสปีสองพันห้าปีสี่แปดนะครับผมคันนี้ เกียร์ออโต้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีรถเบนซินล้วนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีติดแก๊สนะครับคันนี้ เบนซินล้วนแท้ไม่มีติดแก๊สนะครับผมรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยนะครับคันนี้อัลติสนะครับผม นี่ภาษีเต็มปีหกเก้านะครับผมสภาพภายในโดยรวมยังสวยๆเลยนะครับ ราคาคันนี้ก็เท่ากันนะครับคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่ ภาษีเต็มนะครับผมยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันหกเก้านะครับผม ให้ดูกันบ้างครับผม นี่ ภายในยังสวยๆเลยนะครับนี่ เบาะกำมะหยี่สวยๆเลยนะครับ คอนโซลสวยไม่แตกไม่ร้าวนะครับนี่ อันนี้ให้ดูกันคร่าวๆกันก่อนนะครับนี่ ภายในสวยๆเบาะกำมะหยี่แท้นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับตัว E นี่ครับ ไปดูครับทรงรถทรงรถอะไรพวกนี้โอเคนะครับนี่ โอเคนะครับผมทรงลงทรงรถอะไรพวกนี้ นี่ครับ นี่ครับนี่ ให้ดูครับ อ่าบัตรเราดูกันบ้างครับผมกระจกไฟฟ้านะครับ เอแบ็กถุงลมนิรภัยมาให้นะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ เบาะภายในห้องขับน่าขับนะครับคันนี้น่าขับน่านั่งมาก บัตรเราดูกันบ้างครับ อ่า แถมน้ำมันนะครับครึ่งถังเลย นี่โอเคนะครับ แอร์ก็เย็นจับใจแน่นอนนะครับผม นี่ครับแอร์ก็เย็นจับใจเลยนะครับนี่ คอนโซลเก๊ะสวยนะครับนี่ แอร์เย็นแอร์หนาวๆเลยนะครับเอแบ็กนะครับพวงมาลัย power นี่ครับ ไมล์แสนสี่นะครับเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ก็ได้ทุกเกียร์นะครับนี่ มีกล้องถอยด้วยนะครับนี่ นี่ครับนี่ เป็นประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับคันนี้เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันก่อนครับแป๊บหนึ่ง คลิปนี้อาจจะรีบรีวิวหน่อยนะครับเพราะว่ามีรถหลายคันนะครับ อาจจะไม่ดูห้องเครื่องหมดครบทุกคันนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์พันหกนะครับ เบนซินล้วนแท้ไม่มีแก๊สนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ นี่ครับเพจเดิมนะครับนี่ เพจเดิมห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับห้องเครื่องใสๆเลย นะครับราคาคันนี้นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาไป แปดหมื่นเก้าพัน บาทพอได้เก๋งออติสขี่เกียร์ออโต้แล้ว นะครับสภาพพร้อมใช้งานครับคันนี้การันตีเลย นี่อ่ะดับเครื่องก่อนครับ โอเคนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวพาชมสี่คันสุดท้ายกันบ้างครับผมของคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพามาดูพระเอกของเรากันบ้างครับผม นี่ครับมาใหม่เหมือนกันนะครับพระเอกของเรา เนี่ย มาใหม่นะครับพร้อมคอกเลยนะครับนี่คอกหนาสี่ชั้นเลย นะครับราคานี่พร้อมคอกเลยนะครับพร้อมคอกพร้อมโอนเลยนะครับไมติ๊ก นี่ นี่ครับมาใหม่เลยนะครับนี่ สีสันโดยรวมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ ภาษีเพิ่งต่อใหม่นะครับเต็มปีหกเก้านะครับ นี่ครับคันนี้เป็นโตโยต้าไมเต็กตาเต็มปีสี่สิบนะครับคันนี้ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะแอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power แท้โรงงานนะครับคันนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power แท้โรงงานนะครับพร้อมคอกนะครับผมนะราคานี้คอกไม่ต้องจ่ายเพิ่มราคา เก้าหมื่นห้าพัน พร้อมคอกพร้อมโอนเลยนะครับราคานี้เลย นี่ครับนี่พร้อมคอกเลยนะครับนี่ ไปดูครับนี่ แผงประตูภายในสวยๆเลยนะครับนี่ คอนโซลเก๊ะเกอะสวยๆเลยนะครับผมหน้านั่งหน้าขับนะครับ หน้านั่งหน้าขับนะครับเลขไมล์เพียงสามแสนกว่าโลนะครับนี่ นี่ สีสันก็โอเคนะครับนี่นี่ ฝาท้ายได้เดิมนะครับให้ดูพื้นกระบะ น่ะพื้นแชสซีโอเคนะครับยังโดยรวมยังถือว่าสวยๆเลย นะครับผมคอกหนาๆเลยนะครับคันนี้ราคา เก้าหมื่นห้าพัน พร้อมคอกเลยนะครับ คอกหนาสี่ชั้นนะครับคันนี้พร้อมคอกเลย นะครับนี่ให้ดูกันบ้างครับผม นี่ นี่เบาะเบอร์ภายในก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่ นี่ประมาณนี้นะครับนี่อ่ะ มาทันรถยนต์กันบ้างครับ โอเคนะครับเครื่องติดง่ายนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวเต็มอยู่นะครับกดบวกหนึ่งมาครับถ้าผมให้ ให้ผมทำคลิปรีวิวเต็มนะครับอาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับผมห้องเครื่องยังไม่เปิดนะครับในคลิปต่อไปได้เปิดให้ดู นะครับแต่ว่ารถเนี่ย นี่ นี่นี่ ตัวนี้ก็ยังได้บางๆเลยนะครับพร้อมคอกเลยนะครับนี่ หลังคานี่สวยๆเลยนะครับ พร้อมคอกพร้อมโอนนะครับคันนี้ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ โตโยต้าไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี นะครับตัวนี้เป็นรุ่น ท็อปนะครับผมถุงลม เอแบ็ก นะครับ คันนี้ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะถุงลมนิรภัยมาให้กระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้กระจกไฟฟ้านะครับหาซื้อได้พี่น้องกระจกไฟฟ้าหมดเลยนี่ให้ดูรถดูรอบกันก่อนนะครับ นี่สติ๊กเกอร์ไทเกอร์อยู่ครบนะครับนี่ นี่ครับประมาณนี้นะครับนี่ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ ให้ดูกันบ้างครับผมนี่ นี่กระจกไฟฟ้านะครับนี่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ภายนงภายในสวยเลยนะครับสวยกิ๊บเลยเดี๋ยวมาตลาดดูกันบ้างครับ อ่า โอเคนะครับสภาพโอเคตาติดง่าย นี่ นะการันตีนะครับแอร์เย็นลมแรงนะครับ นี่ นี่ครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับนี่เบาะภายในสวยๆเลยนะครับ เบาะยังสวยๆเลย มาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผม แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมหา ที่เปิดฝากระโปรงไม่เจอ อ่า โอเคนะครับ ห้องเครื่องเป็นเวลานี้ได้พวงมาลัย power นะครับ เอาพวงเครื่องก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับเพจเดิมนะครับนี่ ห้องเครื่องก็เป็นประมาณนี้นะครับไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี นะครับคันนี้ ภาษีเต็มปีหกเก้านะครับนี่ ภาษีเต็มปีหกเก้านะครับผมยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกเก้านะครับภาษีเต็ม ครับคันนี้เปิดราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ ต่อรองกันได้นะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับนี่ นี่ อันนี้ เดี๋ยวค่อยคุยรีวิวรถกันเพราะ พอดีมีลูกค้ามาชมรถนะครับมา นี่ครับ เนี่ยมาใหม่นะครับผมวีโก้ตอนเดียวนะครับวีโก้ตอนเดียวเลยอยู่คันนี้คันเดียวในร้านนะครับ เราอยู่คันนี้คันเดียวในร้านนะครับ
มันกลางมันหนัก
นี่วีโก้ตอนเดียวนะครับผม วีโก้ตอนเดียวมามีลูกค้ามาชมนะครับ
เอฟ ซี มาดูก่อนมาดูรถเก๋งก่อน
เอาโอเคจัดไปเพราะ อ่าวีโก้ตอนเดียวนะครับผมมาดูเข้าเรื่องเราต่อนะครับวีโก้ตอนเดียวไม่ เจ็ดหมื่นแปดพันนะครับเดิมๆบางๆคลิปนี้คันนี้ผมได้รีวิวเต็มไปแล้วนะครับผมเราเข้าไปดูคลิปที่ดูข้างๆกันเลยเดี๋ยวขึ้นลิงก์ข้างๆให้ดูนะครับผมใครจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูคลิปรีวิวเต็มได้นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้วีโก้ตอนเดียวนะครับปีสี่เจ็ดต้นแรกเลยนะครับยางดีสี่เส้นนะครับ นี่
จะโจเจอะไรพร้อม
นี่ เดิมๆบางๆเลยนะครับนี่ เดิมๆบางๆพื้น liner สวยๆเลยนะครับนี่ นี่พื้น liner สวยๆเลย
จะเบื้องภายในกันแล้ววะแล้วไม่ไม่ใส่
นี่ เดิมๆบางๆเลยนะครับไปดูครับภายในฝั่งขับนี่ ภายในขับเบาะแคปต่างๆสวยกิ๊บนะครับนี่ สวยกิ๊บเบาะสวยๆเลยนะครับนี่ นี่ลูกค้ามาดูรถนะครับ
ติดกันเขาบอกเอา
นี่ สภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันบ้างครับผม เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าไมล์เจ็ดหมื่นแปดจริงไหม นี่ครับ กระจกมือหมุนนะครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นแปดเครื่องเกียร์ตาติดง่ายนะครับ นี่ครับคอนโซลคอนโซลสวยเก๊ะสวยนะครับ คอนโซลสวยเก๊ะสวยนะครับผม นี่แอร์เย็นนะครับไมล์เจ็ดหมื่นแปดแท้นะครับการันตีว่าไมล์เลขไมล์นี่ไมล์ของแท้นะครับ มาชมเครื่องเผื่อ เอฟ ซี ให้ไหนไม่อยากดูคลิปวิดีโอเต็มนะครับอยากดูคลิปผมก็ได้ นี่ครับนี่ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ อ่าห้องเครื่องสวยๆเลย นี่ครับ ห้องเครื่องสวยๆคานหน้าเดิมนะครับ อาก็อยู่ครบนะครับ แอล ก็อยู่ครบ เพจเดิมนะครับสติ๊กเกอร์มอกเดิมนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลย สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ เนี่ยน็อตไม่มีการขยับนะครับแคมข้างเดิม เกอร์มอกเดิมนะครับ ราคาแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
หนึ่ง
ราคานี้ซื้อสภาพยังไงก็คุ้มนะครับซื้อรถตอนเดียว พอรถตอนเดียวการที่จะหารถสภาพสวยนี่หายากมากกว่ารถแคปเลยนะครับผมบอกเลย นี่อ่ะเดี๋ยวมาชมคันนี้กันบ้างครับผม วีโก้ Smart Cab ตัวต่ำนะครับคันนี้ วีโก้ Smart Cab ตัวต่ำนะครับคันนี้เป็นเปิดแคปได้นะครับผม คันนี้นะครับคันสุดท้ายแล้วนะครับคันนี้เป็นปีห้าสามนะครับผม หรือปีปีห้าสามหรือปีสองพันสิบนะครับผมคันนี้เป็นตัว J รุ่นเริ่มต้นนะครับจะเป็นกระจกไฟฟ้า นะครับราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวพาชมกันบ้างครับผม นี่สีสันโดยรวมสวยนะครับนี่ สีสันโดยรวมสวยนะครับ นี่
แนะนำให้ลุงเราก็ต้อง
นี่
เงินบ่พอกับค้างเขาก็ได้ เราก็ต้องเป็นหนี้อ่ะดิตั้งแต่ลูกงามไว้ล่ะมือเดียวเล่นมือเดียวเลย
นี่ ติ๊กเกอร์เดิมสีสันสวยนะครับ
แม่
นี่ นี่ นี่สีสันสวยนะครับคันนี้อ่าเดี๋ยวพาดูกันบ้างครับผม เป็นกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้เบาะก็เบาะสวยนะครับนี่เดี๋ยวพาดู นี่ครับ signature คือเปิด cab ได้นะครับ
เอาไปไม่เลี้ยงเศร้าเลย
เปิด cab เปิด cab ได้นะครับผม
ได้เพราะนั้นเราก็ได้สามเดือน
นี่ อ่าให้ดูครับเบาะกำมะหยี่นะครับนี่เบาะยังสวยๆเลยเดี๋ยวพาตาดูกันบ้างครับผม นี่ ไมล์แสนเก้านะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับรถผมแอร์เย็นทุกคันนะครับนี่ ไมล์แสนเก้าราคาชัดเจนนะครับนี่ นี่เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผม นี่ครับห้องเครื่องก็สวยๆเลยนะครับ ห้องเครื่องก็สวยๆเลยตัวนี้จะเป็นรุ่นยังไม่ใช่ตัวร้อยสี่ร้อยยี่สิบแรงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวร้อยตัวแรกนะครับผม ดี โฟร์ ดี ตัวแรกนะครับเครื่องยนต์เดียวกับวีโก้ตัวนี้เลยนะครับ ห้องเครื่องก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่คานหน้าเดิม อ่า L ก็อยู่ครบนะครับเพจเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์มอกเดิมนะครับคันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมและทะเบียนมีครบพร้อมโอนทุกคันนะครับ ทะเบียนมีครบพร้อมโอนทุกคันนะครับ นะ เดี๋ยวพามาชมกันบ้างนะรถเราก็มีประมาณนี้นะครับสนใจคันไหนก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวขอทวนราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วีโก้คันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วีโก้ตอนเดียว หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไมเต็กแคปพร้อมคอกนะครับนะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ เก๋งอัลติสนะครับเก๋งอัลติส แปดหมื่นเก้าพัน ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี สีน้ำเงินกับสีบอลราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับไมเต็กถูกสุดของร้านเรานะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับจะติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ได้เลยนะครับ ผมได้ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ได้เลยครับเบอร์โทร ร้านเรานะครับร้านเก่งรถบ้านจังหวัดนครพนมนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาชมหน้าร้านเราก่อนนะครับ มาชมหน้าร้านเราก่อนก่อนนะครับ นี่ครับผมนี่ร้านเก่งรถบ้านนะครับร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนี่คือร้านเรานะครับ ร้านติดกับถนนใหญ่ครับถนนเส้นนครพนมท่าพนมหรือยางกูลสองหนึ่งสองนะครับนี่คือร้านเรานะครับร้านเรานะครับพิมพ์ search ใน Google Map ว่าร้านเก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์แล้วมาตามประเทศใน Google Map ได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่หาว่ากันแค่แวะมาบึงมาชมได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี มากครับที่รับชมฟังจบนะครับผมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ